ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Under Freedom วันนี้ผมก็จะมารีวิว อี youngsub นะครับ หรือว่าเจ้ายักษ์จิ๋วของทีมเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปผมหรือช่องผมนะครับ เรามาดู skill ของอ่า youngsub กันเลยดีกว่านะครับ แสงในแสงในที่ลับนะครับ หรือเปล่า สุดยอดตัวตบระดับโรงเรียนมัธยมปลายที่โชว์ทักษะการตบในสนามอย่างทรงพลังได้ด้วยความสามารถทางด้านร่างกายอันล้ำเลิศ แม้จะไม่มีความสามารถพิเศษใดๆก็ตาม เรามาดูประวัติของอีyoungsub กันเลยดีกว่านะครับ สุดยอดตัวตบโรงเรียนมัธยมปลาย ผู้เอาชนะจุดด้อยในเรื่องส่วนสูงด้วยพลังกระโดด และพลังตบมีสไตล์ด้วยความเป็นผู้นำที่คอยชักนำทีมและวิเคราะห์ความคิดอ่านของสมาชิก เพื่อเสนอแนะหนทางที่จำเป็นโดยมีบทบาทเป็นจุดศูนย์กลางที่แท้จริงในทีม เขามีลักษณะการพูดที่แข็งกระด้าง แต่ลักษณะการพูดของเขาแค่เป็นแบบนั้นก็เท่านั้นเองนะครับ ในความเป็นจริงเขาถูกบรรดารุ่นน้องพูดกันว่าเป็นรุ่นพี่ที่มีความอ่อนโยนมาก อย่างหล่อนะครับ จิตใจดีด้วย เย่แต่เสียดายเตี้ยไปหน่อย อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ มาครับ วันเกิดของyoungsubนะครับ เกิดเมื่อวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมนะครับ เบอร์เสื้อสิบห้านะครับ คติประจำใจคำว่าเป็นไปไม่ได้คือข้ออ้างของผู้ที่ไม่พยายามนะครับ นี่ เรามาดู stat กันเลยดีกว่านะครับ stat ของอีyoungsubนะครับ พลังตบนะครับ ตันที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ พลังตั้งรับตันที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ความเร็วตันที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ พลังกระโดดตันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ห้าร้อยแปด เอ้ย ขออภัยครับ ค่าสถานะรวมเป็นห้าร้อยแปดนะครับ ก็เราไปดูไอแนวทางการอัพเลยดีกว่านะครับ ก็จากเดิมนะครับ จากเดิมพลังบุกเขาจะอัพมาให้อยู่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ผมก็จะอัพไปที่พลังบุกให้ตันเลยนะครับ ส่วนพลังกระโดดผมก็จะอัพไปที่ให้ตันเลย แล้วก็ต่อมาครับ ตั้งรับผมก็จะอัพไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนความเร็วผมก็จะอัพเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็คือตั้งรับไม่อ่อนเกินไป ไม่เก่งเกินไป ความเร็วก็ไม่เร็วไป ไม่ช้าไปนะครับ ก็นี่นะครับ การปลุกพลังก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ก็ skill ของ เอ่ออี youngsub เนี่ยจะไม่มีเป็นจะไม่ใช่ skill skill กดนะครับแต่เป็น skill ติดตัวไว้เลยนะครับ เราเล่น ไหนดีครับ เราไปเล่นกับนำใจยอนไหม เป็นแบบเป็น แบบผู้ปรับคู่ปรับเลยนะครับแบบ ไอ้ นี่ไม่ใช่ดินั่นแบ็คแบ็คซีอูนี่หว่า งั้นเราไปเล่นกับไอ้นี่กันเลยดีกว่านะครับ ไอ้ซอทันวานะ นี่ กระโดดสูงตบแรงอยู่นะ กระโดดสามเมตรกระโดดสามเมตรเป็นไงครับ กระโดดสามเมตรสวยไหมทุกคน เสิร์ฟเอส เสิร์ฟแรงจัด เสิร์ฟแรงจัด เจ้ายักษ์จิ๋วของทีมเรานะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ ทีมผมมีเล็กกว่านี้นะครับ บอกเลยตัวนี้โคตร โคตรโคตรโคตรฮา อยู่แรงแรงเอลบด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครมีหรือเปล่านะ สูงร้อยแปดสิบเจ็ดอ่ะ กระโดดกระโดดกระโดดเท่าอี youngsub เลยนะ โอ้ยไอ้เหี้ย มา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  โอ้อี youngsub ไม่ใช่ดิ ฮันวารับทำไมอ่ะ ข้าจะให้เล่น skill สักหน่อย มาสังยอนสังยอน สังยอนชงโคตรต่ำอ่ะ คิวจัดอ่ะไอ้เหี้ย ขอไปกับคำหยาบด้วยนะครับ อียองซอนแบบ อี youngsub แม่ง คิวจัดเลยอ่ะ อื้อหือ ตบดีจัดอ่ะ ฝังเลยทุกคน ฝังข้างหน้าด้วย เป็นไง ตึงจัด โหเมื่อกี้ฮันวาอีกฝ่ายแม่งใช้ skill นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่ เห็นเขาทำบ้างทีมผมทำบ้างนะ เอาเลยนะครับ โอ้ยเขาว่าของเรา เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟึดฟึดฟึดไหม ถ้ามันมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตึงจัด สกอร์สิบสองต่อสองนะครับ ไม่จะหมู ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ คลิปวิดีโอนี้หรือคลิปเกี่ยวกับรีวิวของอีyoungsubก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือ ไม่ชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Goodbye เจอกันนะครับจันทร์หน้า